ฮัลโหลสวัสดีครับฮัลโหลสวัสดีครับซึ่งผมจะบอกทุกครั้งครับว่าผมจะไม่อยากจะดราม่าเกี่ยวกับเรื่องน้องสองคนนี้แล้วก็น้องชาลีก็บอกแล้วนะครับว่าด้อมแพนด้าครับอย่าอินกันเยอะใครจะดราม่าก็ปล่อยเขาไปนะครับแต่อันเนี้ยผมคิดว่าไม่ใช่ดราม่าหรอกแต่มันเป็นความคิดที่แตกต่างมากกว่ามันมีโพสต์หนึ่งครับเขาเขียนว่าภาพเดิมๆพูดคนเดียวพูดมากพูดไปเรื่อยผมอาจจะไม่อ่านเต็มๆนะผมว่าหลายๆท่านคงจะเห็นแล้วนะครับคิดเองเออเองเดี๋ยวก็ออกมาร้องไห้ฟูมฟายเหมือนคนที่แล้วอะไรประมาณนี้ชาลี family ทั้งหลายนะครับก็ต่างเข้าไปคอมเมนต์กันดุเดือดอยู่แล้วครับเราเป็นผู้ใหญ่ผม51มองคนละมุม2มุมขอมองมุมน้องคนที่โพสต์ก่อนพิจารณาดูโพสต์และคำพูดนะครับที่เขาบอกว่าเดี๋ยวก็ออกมาฟูมฟายนะครับก็แสดงว่าเขาเป็น FC ตัวยงอาจจะแบบว่าให้พูดน้อยๆหน่อยมันจะได้ไม่เจ็บเยอะผมคิดว่าเขาคงหวังดีอันนี้เรามองมุมเขาก่อนนะใจเย็นๆนะแต่ถ้าเกิดว่ามองในมุมเราครับ FC ของชาลีทั่วไปนะครับเขาอาจจะมองอีกอย่างหนึ่งครับด้อมทั้งหมดเนี่ยครับรู้อยู่แล้วครับว่า2คนนี้ครับไม่รู้ว่าจะจบลงตรงไหนเขาจะไปสมหวังมีครอบครัวหรือว่าจะต้องมานั่งร้องไห้กันอันนี้ไม่รู้เลยครับแต่ด้อมแพนด้าครับเมื่อรักใครเข้าไปแล้วครับเขาจะอยู่เคียงข้างคนที่รักเสมอฟังพี่ไว้นะน้องคนที่โพสต์อะเวลาตอนที่น้องอกหักอะแล้วน้องจะไม่กล้ารักใครเลยเหรอ จะไม่เปิดโอกาสให้กับตัวเองเลยเหรอเปิดโอกาสให้กับน้องชาลีได้ลองรักอีกสักครั้งหนึ่งสิเขาจะไปจีบใครเราสนับสนุนเลยลุยเลยเพื่อนลุยเลยน้องลุยเลยแม่ทัพลุยเราจะไปอยู่กับเขาเคียงข้างเขาบั้นปลายเป็นยังไงไม่สนใจครับผมว่าน้องชาลีนะครับจะมีความสุขมากๆแล้วก็คือตอนที่เขารักเนี่ยแหละครับเมื่อมันไม่เป็นอย่างที่เราหวังไม่เป็นอย่างที่ด้อมทั้งหลายหวังเราจะเคียงข้างน้องชาลีเสมอน้องชาลีร้องไห้ใช่ไหมเราจะร้องไห้ไปกับน้องชาลี แล้วก็เริ่มใหม่เมื่อเวลาผมเห็นโพสต์นี้นะครับโพสต์นี้ที่เขาบอกว่าภาพเดิมๆพูดคนเดียวพูดมากพูดไปเรื่อยอันนี้เขาพูดถึงตอนที่น้องชาลีกับน้องกามินเนี่ยเขาไปรายการแฉนะเราไม่ได้ก้าวก่ายความคิดเห็นส่วนบุคคลนะครับทุกคนสามารถที่จะแสดงความคิดเห็นออกมาได้นะครับ แต่ชาลีเป็นที่รักของเรานะครับจงให้โอกาสเขาได้รักใครอีกสักครั้งเถอะไม่ว่าเขาจะทำตัวยังไงก็แล้วแต่จะพูดมากจะพูดน้อยจะไม่พูดเลยก็แล้วแต่นะครับให้โอกาสเขาสนับสนุนเขาครับจริงๆแล้วในใจเจอโพสต์นี้ครั้งแรกนะผม อันนั้นในใจนะครับถ้าเกิดผมพูดได้ผมพูดแบบนี้ส่วนตัวผมนะครับความรักครั้งเนี้ย สมหวังแน่ แม่โอเคพ่อชอบพี่ๆรักหลานๆรักจะเอาอะไรอีกสาธุ ความรักครั้งนี้มันไม่ใช่แค่คนสองคนจริงๆนะมันมีทั้งเพื่อนเขาครอบครัวน้องชาลีและอีกไม่นานเนี่ยนะครับครอบครัวน้องกามินก็จะเข้ามาด้วยเราก็จะรู้จักกับครอบครัวน้องกามินมากขึ้นอันนี้ต้องบอกก่อนนะหลายหลายคนก็จะคิดว่าน้องกามินที่จำเป็นจะต้องรักกับชาลีเพราะว่าน้องชาลีเขาช่วยนู่นช่วยนี่ผมคิดว่าผมมองไม่ผิดน้องกามินนะครับเขารักในตัวแม่ทัพของเราไม่ได้รักด้วยการที่เขามาช่วยเหลืออะไรอันนั้นมันเป็นองค์ประกอบเฉยๆเมื่อพออยู่กันนานๆแล้วครับเขารักในตัวของน้องชาลีเหมาะสมครับเป็นคู่จริงผมบอกได้เลยครับคู่นี้รักกันจริงแค่รอจังหวะดีๆรอเวลาอีกสักนิดความรักอันบริสุทธิ์ของน้องสองคน ติดตามแล้วครับพูดได้ดีครับขอบคุณครับเป็นเพียงช่องเล็กๆนะที่จะมาขอความสุขเพิ่มเติมจากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับแล้วก็ FC Panda สูงวัยหาความสุขเพิ่มเติมจากการที่เราดูเมื่อคืนนี้มีความสุขล้นกันแล้วนะครับมาคุยกันสนุกสนานครับไอ้เรื่องดราม่าบางเรื่องก็จะไม่ยุ่งแต่บางเรื่องนี้ก็ทนไม่ไหวก็เลยจะต้องหยิบมาพูดคุยกันสักหน่อย <laughs> อย่าว่ากันนะมันคันปาก <laughs> จริงแต่มัน ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับแชร์ก็ได้ครับไม่แชร์ก็ได้ครับจะบอกเสมอครับเวลาตอนที่ผมมาไลฟ์ครับผมจะเคารพในความส่วนตัวของคนที่มาดูครับเพราะผมคิดว่าเวลาของท่านแต่ละคนครับมีค่าเสมอเมื่อผมได้ความสุขผมส่งความสุขแล้วผมก็จะ bye bye ครับอย่างเช่นวันนี้ครับขอให้ความรักของด้อมด้วยนะสมหวังสมหวังมีความสุขกันเยอะๆครับวันนี้ไปแล้ว bye bye